สวัสดีค่ะ วันนี้หนูดีมีเคล็ดลับผิว dewy จากภายในมาฝากเพื่อนๆค่ะ เริ่มที่ Remove เครื่องสำอางด้วย Claire Micellar Cleansing Water ทำความสะอาดอย่างอ่อนโยนแต่หมดจดด้วย Double Micellar ล้างหน้าต่อด้วย Claire Skin Energy Micro Mousse เคลียร์ได้หมดทั้งปัญหามลภาวะ หรือ PM 2.5 ที่ตกค้างอยู่บนใบหน้า ใครยังไม่เคยใช้ทรีทเมนต์แบบแผ่นต้องลอง Claire Triple C Treatment Pad ที่มีวิตามินซีถึง 3 ชนิด ได้ทั้งผลัดเซลล์ผิวและบำรุงผิวหน้าไปพร้อมกันเลย ส่วน Moisturizer จะใช้ Triple C Milky ตัวนี้ เนื้อบางเบาใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนค่ะ ช่วยให้ผิวฉ่ำและยังช่วยเรื่องของความกระจ่างใสด้วย ขั้นตอนสุดท้ายก่อนเข้านอน จะใช้ Sleeping Milk Mask ของ Claire เพราะว่าต้องแต่งหน้าบ่อยทำให้ผิวโทรม ตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆ สารบำรุงเขาเข้มข้นสะใจเลยค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับสุขภาพผิวดีๆของหนูดี แล้วเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ บาย